โอ้โห นี่จัดให้หลายเพลงเลย อยากร้องต่ออีกนะเนี่ย ขอบพระคุณแฟนเพลงทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุขขา พอแล้ว คุณพ่ออยากฟังเพลงอีกเหรอคะ แต่ว่าจะพอแล้ว แต่ว่าคุณพ่อก็จะไม่ให้ตังค์หนูใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ ยอยศพลอ รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือปวงหนุ่มได้ ลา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 เราอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใน ลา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 ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรงคชสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า ลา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  ดังพระยาสีหราชผู้เป็น ใหญ่ ชายเพียงศึกรบสยบพระทรงชัยลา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  แม่ นายศึกรัก ถ้ายังยิ่งใหญ่ ขอบคุณค่ะ นาคอนงปลงใจ ใครอิงอัง อุ่น นับล้านโลกา ล้วน บ่ควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่นสวงเอ่ย งามยิ่งนักงามยิ่งยศในพระอนคร ไทยมากเลยค่ะ พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะวันนี้เราร้องไปเยอะมากย่าหนูกับภูนิวน่าจะเครียดน่าดูเลยค่ะ <laughs> ในช็อตในแชทโอ้ยพูดไม่ถูกไม่เถิกแล้ว ใน <laughs> ตกลงชมหรือว่าคะเนี่ย เขาว่าหนูเป็นเด็กปีศาจมันดีหรือมันไม่ดีคะเนี่ยตกลงชมใช่ไหมคะจริงๆอ่ะทั้งหมดเป็นเพลงที่หนูเคยร้องตอนเปิดหมวกนะคะตากับยายเพลงหนึ่งครูนิวค่ะเราไม่ได้ร้องเพลงอื่นหรอกค่ะวันนี้หนูว่านะ ตากับยายเป็นเพลงที่หนูชอบมากอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่หนูเพิ่งได้ฟัง ค่ะก็แต่ถึงเวลาสมควรแล้ว <laughs> ต้นข้าวสุปริยาขอบขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอบคุณพ่อแม่แฟนเพลงทุกท่านเลย